มันอยู่ที่น้องๆนี่แหละว่าอยากจะได้ หรือว่าอยากจะเห็น อะไร นะครับในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดในการพัฒนาตัวบุคคล กิจกรรมนะครับแล้วก็ สิ่งที่ ทุกคนต้องการเด็กๆต้องการเยาวชนต้องการ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย พี่บอกตรงนะว่าบางครั้งเนี่ยพี่ไม่สามารถที่จะ บอกด้วยตัวเองได้นะครับ พี่ไม่สามารถที่จะ รู้เรื่องของ ทุกคนได้เพราะว่าความต้องการหรือว่า ความคิดของทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับที่พูดแบบนี้ถามก่อน พี่ไม่สามารถที่จะคิดแทนน้องๆได้ น้องคิดว่าน้องจะไปกระบี่พี่คิดว่าไม่ให้ไปน้องว่าน้องจะยอมไหม ยอมยังไง ไม่มีตังค์ไป ไม่ถ้าเกิดว่าใจน้องอยากจะไปเนี่ยน้องคิดว่าน้องอยากจะไป ทางใต้เนี่ย แล้วพี่คิดว่า ห้ามไป นี่คิดแทนน้อง พี่สามารถคิดแทนน้องได้ไหม ไม่ได้นั่นคือสิ่งที่พี่อยากจะบอกน้องๆไง นะครับ และต่อจากนี้ไป มีกระดาษไหมครับมีกระดาษไหมครับมีฟลิปชาร์ตไหมครับ สิ่งที่น้องต้องการทั้งหมด ทั้งน้องตัวเล็กก็สามารถบอกได้นะครับเราไม่สกัดกันไม่มีการสกัดกั้น
แต่จะเขียน
น้องตัวเล็กอายุเท่าไหร่นะ7 ขวบใช่ไหม9 ขวบ9 10เอา7 ขวบอยู่ไหน7 ขวบ7 ขวบน้องบอกในลักษณะ7 ขวบได้เพราะพี่ย้อนไป7 ขวบไม่ได้แล้วพี่เลยมาเยอะแล้ว ถูกไหมตอนพี่7 ขวบพี่ก็ต้องการ อีกหนึ่งอย่างถูกต้องไหมครับ15 ปี ก็ต้องการแบบ15 ปีถูกต้องไหมครับ18ไหมครับ18นะเท่าไหร่17 17ก็ต้องการแบบ17มันก็เป็นสาวๆขึ้นถูกต้องไหมครับ นะพอ18ปุ๊บเลือกตั้งได้แน่นอนว่ามันจะมีอะไรหลายอย่างเข้ามาในชีวิตน้อง20แน่นอนว่าน้องบรรลุนิติภาวะ น้องสามารถที่จะตัดสินใจอะไรเองได้มากขึ้น ทีนี้แหละอยากจะให้ทุกคนเนี่ย บอกนะครับว่า น้องเขียนนะ เขียนเลยนะครับลุกขึ้นเขียนเลยแล้วก็ เขียนหัวข้อแบบนี้ เดี๋ยวจะให้มาระบายเลยว่าอยากจะให้อะไร ต่อไปนะ สิ่งที่ อยากจะเห็น ต้องการ นะครับโอ้ย ถือไม้หน่อยครับ ต้องการ ฝัน เรามาตั้งความต้องการความฝันกันวันนี้ว่าในเรื่องของ ให้เกิด เรื่องของอะไร การ พัฒนา ปฏิรูป นโยบาย นี่รู้ไหมระดับชาตินะเนี่ยให้น้องทุกคนเข้าสู่ระดับชาตินโยบายคำนี้ มันใช้กันใน อะไรรู้ไหม ทั้งคณะรัฐมนตรีทั้งคณะบริหารนะครับวันนี้เราเป็นคณะบริหาร ในเรื่องราวของเด็กและเยาวชนนะครับ อยากให้มองว่า ทั่วทั้งประเทศนะเป็นวันนี้เนี่ยเราเป็นตัวแทนทั้ง
อยากจะเห็น เยาวชนไม่ติดยาเสพติดครับ
ไม่ติดยาเสพติดยังไง
จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาบ้า
และจะคิดว่าน่าจะทำยังไง
ก็จะไปยุ่งเกี่ยวอะไรครับ
ใช่อย่าไปยุ่งเกี่ยวพี่ถามว่า ถ้าเกิดว่า เราไม่ยุ่งเกี่ยวเนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้ เด็กๆไปยุ่งเกี่ยว
แนะนำน้องๆอะลูกว่าวิธีการที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยว
อยากจะเห็นแบบเหมือนกับสื่อประชาสัมพันธ์ที่ดีไหม หรือว่าอยากจะเห็นต้นแบบที่ดีไหมของผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้
อยากให้นะ ให้เห็นต้นแบบดีๆไอ้
ให้ผู้ใหญ่เป็นต้นแบบที่ดีโอเคผู้ใหญ่เป็นต้นแบบที่ดี ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยโอ้ปรบมือหน่อย เขียนเลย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 
หนูอยากเห็นความสะอาด
ความสะอาดของ
ของแผ่นดินไทย
ความสะอาดของโอเคปรบมือ ความสะอาดของ พื้นที่ แผ่นดินไทย โอเคนี่น้องกี่ขวบ
8 ขวบ
ผมเล็ก8 ขวบ ได้รู้ไงนี่ความคิดของเด็ก8 ขวบ ไม่ต้องทะเลาะกัน8 กับ 7นี่เท่ากันเลย โอเค นี่ พี่จะไปแกะอีกครั้งหนึ่งว่าความสะอาดในที่นี้เนี่ยเราขยายได้นะครับว่าความสะอาดของแผ่นดินไทยเนี่ยบางครั้งเราไม่อยากจะเห็นอะไรบ้าง เราจะพัฒนาในตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะโอเค อยากจะเห็นอะไรอีก
ชน ความ
อยากให้ทุกคนทำความดีแล้วก็เอาไปโพสต์บนอินเทอร์เน็ตใช่ไหม โอเคได้
อยากให้เว็บไซต์บ้านบ่อมะกรูดดัง
ดังโอเคก็เข้าไปดูเยอะๆ <laughs> โอเคไหม อยาก ดังนะตอนนี้มีคนรู้จักแล้ว อยากให้เว็บไซต์บอกมะกรูดเป็นยังไง เอา นึกออกไหมนึกไม่ออกให้เพื่อนก่อนเถอะนึกไม่ออกให้เพื่อนก่อน นึกไม่ออกให้เพื่อนก่อน เอาไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนเอา อยากเห็น
อยากให้ถ่ายรูปที่เก็บขยะแล้ว
ฮะ
ลงเว็บไซต์
อ๋อเลยเป็นรูปกิจกรรมเลยแบบนี้เรียบร้อยเลยโอ้ย เอาสุดรอ เอาเลย
อยากให้ทุกคนอย่าเสพติดยาบ้า